สวัสดีครับผมจากร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับ สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องนะครับผมชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมผมมีมิกเซอร์นะครับยี่ห้อ ALTO นะครับผมรุ่น AMX หนึ่งสี่ศูนย์ FX มาให้ทุกท่านชมนะครับผม เป็นตัวที่อยู่ในมือผมนี่เองนะครับ มิกเซอร์รุ่นนี้นะครับผมมีความพิเศษโดดเด่นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมมิกเซอร์ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่านะครับผม ALTO นะครับผมรุ่น AMX หนึ่งสี่ศูนย์ FX นะครับผม ภายนอกกล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมภายนอกกล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผมภายในกล่องนะครับผมที่โรงงานเขาแพ็คมานะครับจะมีข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดออกมานะครับผมข้างในนะครับจะเจอ คู่มือนะครับผมจะมีคู่มือนะครับ หนึ่งเล่มนะครับผมแล้วก็จะมีหม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับผมหนึ่งตัวนะครับ ข้างในจะแพ็คมาแบบนี้เลยนะครับผมจากบริษัทนะครับผม นะครับ เราจะเอาออกมานะครับผม ตัว mix ห่อพลาสติกหนึ่งชั้นนะครับ นะครับนี่เป็นเครื่อง mix นะครับผม แล้วก็ข้างในจะมี อ่าเป็นแผ่นเหล็กนะครับตัวนี้เอาไว้ เผื่อลูกค้าจะยึด rack นะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้แกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าตาฟังก์ชันของเครื่องอยู่บนหน้าเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับตัวเครื่องค่อนข้างสวยมากๆนะครับผม มิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมยี่ห้อ ALTO นะครับผมรุ่น AMX หนึ่งสี่ศูนย์ FX นะครับผมมิกเซอร์ตัวนี้เป็นตัวที่เสียงดีแล้วขายดีมากๆนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันหน้าเครื่องกันก่อนนะครับผมว่ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมให้อะไรมาบ้างนะครับผม มิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นมิกเซอร์แปด Channel นะครับผมหนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผม ถ้านับด้านบนนะครับผมหนึ่ง สองนะครับ สาม สี่นะครับ ห้า หกตรงนี้นะครับผมแล้วก็เจ็ด แปดตรงนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Input นะครับผม Input ช่องหนึ่งจะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่จะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมถัดลงมานะครับผมจะเป็นช่องไลน์นะครับผมก็คือ Input แบบเป็นแบบ jack phone นะครับผม ถัดลงมาเป็นช่อง Insert นะครับ ช่อง Insert ตรงนี้นะครับผมไว้ใช้กับคอมเพรสเซอร์นะครับผมไว้ใช้กับคอมเพรสเซอร์นอกได้เลยครับผมถัดลงมาเป็น Gain นะครับผมประตูขาเข้านะครับผมอยากให้สัญญาณมาเยอะมาน้อยก็ปรับช่องนี้นะครับผม ถ้าลงมาเป็น low cut นะครับผมเป็น low cut นะครับก็คือตัดเสียงเบสออกไปนะครับผม ถ้าลงมานะครับผม ปุ่ม High ปุ่ม Mid ปุ่ม Low นะครับผมก็คือแหลมกลางเบสของเรานั่นเองนะครับผม ถัดลงมาเป็นปุ่ม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Volume เอ ยู เอ็กซ์ ของเรานะครับเป็น นะครับผมไว้ใช้กับมอนิเตอร์นะครับหรือไม่ก็ไว้ใช้กับเอฟเฟกต์นอกนะครับผม ถัดลงมานะครับผม volume ตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับผมเป็น volume effect นะครับ ถัดลงมาเป็นปุ่ม pan ซ้ายขวานะครับผมเป็นปุ่ม pan ซ้ายขวานะครับ ถัดลงมาเป็นเลเวลนะครับผมความดังนะครับผมที่จะส่งเข้ามาหาที่ทาง master นะครับผม ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่อันนี้เหมือนกันเลยนะครับผมไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องห้าหกนะครับผมห้าหกตรงนี้สามารถจะใช้เป็นแบบอ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้นะครับผมหรือไม่เราจะเสียบรวมเป็น jack phone mono ก็ได้นะครับผม นะครับ ช่องที่เจ็ดแปดก็จะเป็นช่องนี้นะครับผม นะครับเป็นแบบ jack phone นะครับ Tape in นะครับผมขาวแดงตรงนี้นะครับผมจะใช้ในกรณีสมมติว่าเราจะมีโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับผมมาเสียบเปิดเพลงช่องนี้นะครับผมถ้าเราเสียบปุ๊บเนี่ยเราต้องกดตัวนี้ด้วยนะครับผมเราต้องกดตัวนี้ลงด้วยนะครับผมแล้วเรามาบิดเร่งตรงนี้นะครับผมเสียงมันจะได้ออกนะครับถ้าเราลืมกดตัวนี้เสียงมันจะไม่ออกนะครับผม ถัดมาข้างๆกันจะเป็น tape out นะครับผมช่องนี้จะเป็นช่องขาออกนะครับต่อไปหา power นะครับหรือว่า cross อี คิว ของเรานั่นเองนะครับผม ขาออกของมิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมจะมีทั้งหมดสามแบบนะครับแบบแรกจะเป็นแบบ อาร์ ซี เอ นะครับผมช่องเล็กขาวแดงนะครับแบบที่สองจะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมแบบที่สามจะเป็นแบบ jack phone นะครับผม แบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ สัญญาณมันจะมาเต็มกว่าเพื่อนนะครับผมลองใช้ดูนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นช่อง Control Room นะครับผมช่องนี้ก็เราสามารถส่งสัญญาณนะครับไปหา power อีกตัวหนึ่งได้นะครับผมโดยการนะครับผมโดยการกดตัวนี้ลงนะครับผมสัญญาณมันจะวิ่งออกช่องนี้นะครับผม ถัดมาข้างกันจะเป็นแบบอาจจะเป็นช่องอ่าจะเป็นช่องอ่าหูฟังนะครับผมไว้ต่อหูฟังนะครับผม ถัดลงมานะครับผมจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ Send นะครับผมมันมีอ่า เอ ยู เอ็กซ์ Send ให้สองช่องเลยนะครับผมแล้วก็มีนะครับผมแล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ Return แบบสเตอริโอนะครับผมสองช่องเลยนะครับผมซ้ายขวานะครับผม นะครับ ถัดลงมานะครับผมถัดลงมาทางฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น aux หนึ่งนะครับผมจะเป็น aux หนึ่งนะครับผม ตรงนี้จะเป็น aux สองนะครับผมจะเป็น aux สองในการเปิดเอฟเฟกต์นะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นอ่าเป็น volume ของหูฟังนะครับ ตัวนี้จะเป็น volume เร่งนะครับผมเป็น volume เร่งความดังนะครับผม อ่าของตัวนี้นะครับผม ของของตัวนี้นะครับถ้าเราเอาสัญญาณเข้ามาทางช่องนี้เราก็มาเร่ง volume ตรงนี้นะครับผม นะถัดมานะครับผมจะเป็น main mix level นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ส่งสัญญาณออกไปนะครับผมเป็นตัวที่ส่งสัญญาณออกไปนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ปุ่ม Mute Effect นะครับผมคือเปิดปิดเอฟเฟกตรงนี้ได้เลยนะครับผมสองปุ่มนี้ก็คือเป็นโปรแกรมของ Effect นะครับ ทางด้านหลังเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผมมีสวิตช์เปิดปิดหนึ่งอันนะครับผมมีสวิตช์เปิดปิดไฟ phantom นะครับผมสมมุติว่าเรามีไมค์คอนเดนเซอร์นะครับที่ต้องการไฟเลี้ยงเราสามารถเปิดไฟ phantom ตรงนี้เลี้ยงได้เลยนะครับผม ถัดมาจะเป็นช่องที่เสียบหม้อแปลงนะครับผมนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปลองเสียบไฟนะครับผมเปิดเพลงฟังกันนะครับผมว่ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมจะ เสียงจะไพเราะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมไปฟังกันเลยครับ โอเคนะครับผมถัดจากนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปฟังเสียงเอฟเฟกต์นะครับผม ครับผมตอนนี้ผมได้ต่อไมค์ไว้ที่ช่องหนึ่งนะครับผมนะครับผมการปรับนะครับเดี๋ยวผมจะปรับไว้ตรงกลางก่อนนะครับผม low cut ไม่ได้กดนะครับผม นะครับ ด้านล่างนะครับผม อี คิว นะครับไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม เอ ยู เอ็กซ์ ไม่ได้ใช้นะครับเอฟเฟกต์ยังไม่เปิดนะครับ pan แยกซ้ายขวานะครับผมเลเวลนะครับ
โหลเช็คทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบนะครับ
ตอนนี้ผมอัดอยู่หน้าตู้ลำโพงนะครับผมเสียงมันอาจจะหอนบ้างนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ต่อผ่านเครื่องปรุงนะครับผม
โหลเช็ค
ผมจะเอาเสียงแหลมลงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะหอนง่าย
โหลเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
อันนี้คือเสียงไมค์สดๆนะครับผมจากมิกเซอร์ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปใส่เอฟเฟกต์นะครับผมว่าเสียงเอฟเฟกต์ของเขาจะเป็นยังไงนะครับ
โหล โหลเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
นะครับผมเอฟเฟกต์มาแล้วนะครับผม นะครับ
ฮัลโหลเช็ค
เดี๋ยวผมจะลองบิดไปทีละโปรแกรมนะครับผมว่าเสียงเอฟเฟกต์แต่ละโปรแกรมนะครับผมว่าเสียงมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ โปรแกรมที่สองนะครับผม
ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
สามครับผม
ฮัลโหลเช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮัลโหลเช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
ห้าครับผม
ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หกครับ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
เจ็ดครับผม
ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
แปดครับผม
ฮัลโหลเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เก้าครับผม
ฮัลโหลเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
สิบครับ
ฮัลโหลเช็ค
สิบเอ็ดครับผม
ฮัลโหลเช็ค
สิบกับสิบเอ็ดนี่จะออกแนว Echo นะครับผมเสียงสะท้อนเหมือนเสียง delay นะครับผม สิบสองครับผม
ฮัลโหลเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
สิบสามครับผม
ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
สิบสองสิบสามไม่พูดนะครับผมสิบสี่ครับ
ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่
เสียงจะสะท้อนก้องๆหน่อยนะครับผมสิบสี่นะครับผม สิบห้าครับ
ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
นะครับผมสิบหกครับผม
ฮัลโหลเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
นะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมคุณภาพเสียงนะครับของเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเอฟเฟกต์ของเขานี่สุดยอดเลยนะครับผมเป็นมิกเซอร์นะครับผมที่มีเอฟเฟกต์ที่สุดยอดมากๆนะครับผมเอฟเฟกต์ของเขานะครับผมจะใช้เอฟเฟกต์ของ Alesis นะครับผมจะใช้เอฟเฟกต์ของค่าย Alesis นะครับมาใส่กับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมเสียงมาถึงได้ดีขนาดนี้นะครับผม ส่วน volume ข้างล่างนี้นะครับผมเป็นหางของเอฟเฟกต์นะครับผมอยากได้นะครับอยากได้หางของเอฟเฟกต์ มากน้อยแค่ไหนเราสามารถปรับข้างล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ฮัลโหลเช็ค เช็ค เช็คทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผม มิกเซอร์ ALTO AMX หนึ่งสี่ศูนย์ FX นะครับผมตัวนี้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมมิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมอยากได้นะครับผมสามารถทักไลน์เข้ามาคุยกันได้ครับผม มิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมราคานะครับผมราคา สี่พันหกร้อย บาทนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมสามารถทักไลน์เข้ามาสั่งซื้อกับร้านเราได้เลยครับ ไลน์นะครับผมเป็น ไอ ดี นะครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม เช่นกันครับผม ร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับผมอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับผมอำเภอสว่างแดนดินนะครับ ท่านใดอยู่ใกล้นะครับผมสามารถมาซื้ออยู่หน้าร้านได้เลยนะครับมาลองเสียงกันก่อนนะครับผมถ้าถูกใจค่อยว่ากันครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ